ซ้ายหกร้อยขวาหกร้อยได้หนึ่งร้อยไม่รู้ใช่ไหมเขาเปลี่ยนไหม
ค่ะนี่ไงหนูซ้ายของร้อยขวาของร้อยคือ manager อันนี้
อ่า ซ้ายหกร้อย เจอ
อ่า
พันสอง
พันแปดซ้ายขวาพันแปดจ้ะพันแปดซ้ายขวา director สี่พันสอง president
พันแปดพันแปด อ่าขึ้นตำแหน่งนะคะได้สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็อันนี้สี่พันสองสี่พันสองก็ President ถ้าอยากเป็น President นะคะ
Super President
ว่า ว่าพี่เทือมจะได้เป็นก่อน พี่เทือมสู้ๆเอ้ยสู้สู้
เดี๋ยว
แข็งขันแข็งขันแข็งขัน
เดี๋ยว 4.5เปอร์เซ็นยอดมันมาจากไหน
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์มาจากยอดขาย
เพื่อเจซีเวิล
JC World ทั่วโลก
ถูก ไม่ใช่ยอดทีม ไม่ใช่ยอดส่วนตัว แต่มันรวมทั้งหมด
อ่าไม่เป็นยอดรวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดหารเฉลี่ย
รวมทั้งหมด ที่อยู่ต่างประเทศประเทศไทยรวมทั้งหมดของยอดขาย
อ่า รวมทั้งหมด รวมทั้งหมดหารเฉลี่ย
นะคะ ใช่ ถ้าขึ้นตำแหน่ง
โดย 4.5เปอร์เซ็นแบ่ง M
ถ้าขึ้นอ่าขึ้นตำแหน่ง
1 เปอร์เซ็น
supervisor นี่ก็ได้เงินเดือนแล้วนะคะ
ใช่ใช่
เท่าไหร่พี่พันห้า supervisor พันห้าพันห้าก็กินไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนโดยที่
ไม่ได้ทำ
จริงๆอ่ะเงินเดือนน่ะ มันไม่ต้องไม่ต้อง ต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมถ้าได้เงินเดือนเนี่ย
ต้องต้อง
คือ
ต้องทำยอดนะ
อ่าคือเราทำต่อเนื่องตรงนี้ว่าเหมือนที่ผ่านโปรอะผ่านโปรเนี่ยมันใช้คะแนนแต้มเรียงที่ใช้ห้าขวาห้าถูกไหม มันก็จะได้ค่าตำแหน่งพันห้าแต่ถ้าเป็นตำแหน่งเดิมอ่ะ ถ้าไม่ได้รายได้หนึ่งหมื่นเหมือนพี่วัดอ่ะ ถ้าพี่วัดไม่ได้รายได้ถึงหนึ่งหมื่นไม่ได้ค่าตำแหน่งสี่จุดห้า
อ๋อคือต้องต้องต้องมีเงื่อนไขด้วย
เขาให้เฉพาะคนทำงานจริงๆเนี่ยค่ะแล้วก็พี่จะตอบอีกข้อหนึ่งพี่วาอ่ายืนอยู่นี่แหละ ที่พี่วาบอกว่าจริงๆของเราคือแชร์ลูกโซ่แบบมีระบบห้ามพูดแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะติดปากอ่ะทำไมพี่ถึงไม่พูดเรามาเคลียร์ก่อนว่าคำว่าแชร์คำว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไร
อ่ามันก็คือมันก็คือคำนั้นอยู่ในนั้น
กับคำว่าของเราอ่ะคำว่าเครือข่าย ผู้บริโภคคืออะไรคำว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ย ความหมายคือแชร์ลูกโซ่เป็นการเอาเงินมาระดมทุนและไม่มีสินค้า
อ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้ของเราซื้อสินค้า
ให้จำไว้เลย อ่า ของเราเป็นเครือข่ายผู้บริโภค ซื้อยาได้ยาซื้อผงซักฟอกได้ผงซักฟอกคำว่าเวลาสมมติเขาถามว่าไอ้มาของเองคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ว่าจะได้ตอบถูกว่าของวาคือเครือข่ายผู้บริโภค
อ่าโอเค
อ่า อ่าเดี๋ยวนะจำได้เลยคำว่าลูกโซ่เนี่ยความหมายคือ
อ่ะ
ระดมทุน
จะหลับแล้ว
อันนี้คือระดมทุนนะไม่ได้สินค้า no สินค้านะพี่วาพี่วาต้องมาเคลียร์ต่อ
จ้ะ
แล้วก็ของเราคือเครือข่าย
เป็นเครือข่ายขายตรง
ผู้บริโภค เครือข่ายผู้บริโภค อันนี้ต้องแยกให้ออกอันนี้ซื้อของได้ของ
จ้ะ
ซื้อสินค้าผ่านระบบ
อันนี้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้ว
อ่าเข้าใจแล้ว
อ่า โอเค ห้ามบอกคำว่าลูกโซ่มีระบบ อันนี้เราจะเกาไปทีละเรื่อง โอเคนะพี่ว่า
อืม
อืม
ก็จบที่
อ่าจบที่ตรงนี้
ระบบหนึ่งสองเจ็ดห้าสองห้าแปด
แล้วแล้วตรงเสริมนิดนึง อ่า เราต้องบอกตรงที่เราจับคู่พี่ว่า ธุรกิจเครือข่าย JC ของเรานอกจากจับคู่จ่ายแล้วก็ยังสะสม แต้มของเราซ้ายขวาไปขึ้นตำแหน่งเพื่อรับ
อ๋อ
4.5% ยอดขายทั่วโลก
ยังไม่ดีขึ้นเลยเหรอขา
มันขัด
ดีไหมคะถ้าเป็นเครือข่ายถ้าเป็นงานอื่นอ่ะอย่างพี่เดิมทำอย่างพี่เดิมทำได้
ขัดเป็นจังหวะ มันเหมือนเหล็กมันจะขัดอะไรข้างในอ่ะ
พี่วาทำพี่วาก็ได้ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นยอดขายที่เวลาเราขึ้นตำแหน่งยอดขายของคนอื่นเป็นของเราด้วย 4.5%ดีไหม
ดีค่ะ
เออ
อันนี้ของใครคะพี่วา
พี่พี่ล้างไง
อืมเราชงให้ไปล้างอ่ะโอเค ไปต่อ
ตามน้อยๆนะ พอใจไหมจ๊ะ
พี่วาต้องถาม staff เราก่อนว่าเคลียร์ไหม
เคลียร์ไหม
ไม่เข้าใจตรงไหน ถามได้นะ
เดี๋ยวเนี่ยวันที่
เราต้องเปิดช่องให้เขาถาม
คือวันที่ยี่สิบอะวันที่ยี่สิบสองอะก็คือจะเป็นหัวข้อพวกนี้เลยตรงเลย
เออ ใช่
นะคะ ถ้าเราได้รู้ก่อนก็ไปถึงแล้วก็แบบอ๋อ
เวลาเวลาลูกทีมเราถามเราจะได้ตอบได้บ้าง
จะเข้าใจเลย
แต่แต่วันนั้นก็จะมีวิทยากรพูดแผนการตลาดพูดระบบพูด Key Five Success ให้ฟังรอบเช้าอาจจะมีมาพูดให้ฟังอย่างนี้แหละ
ก็จะมีเวิร์กช็อป
ก็ว่ายาวแล้วมันสั้นอยู่
เออแต่นี่อยากให้เราได้ฟังก่อนมันได้เปรียบ
ว่าจะไปตัดแต่วันนี้เนี่ย
อืม อ่ะโอเคจานมานั่งเลย
มานั่งละ
อ่ะต่อไปวะ
จ้ะ
Key Five Success
ไปนะเป็นหัวข้อ Key Five Success นะคะ Key Five Success Key Five Success ก็คือกุญแจห้าดอกนะสำหรับเอ่อเป็นโล่โล่ในการทำงานของเรานะคะก็คือ
พี่พี่ยกอันนี้ให้หน่อยนะพี่ยกให้ก่อนพี่วาจะได้เสียงนะพี่จานพี่ถึงเอากาแฟไหมพี่ชงจุ
ความเชื่อ
ไม่เอาแล้วกินเป๊ปซี่ไปแล้ว
จานเอาไหมหนูจานเอาละ
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ
กินเป๊ปซี่ไปแล้วเดี๋ยวตีกัน
โอเค
จะเข้าปีที่ 24 เชื่อบริษัทนะสินค้ามีทั้งหมดมากกว่า 30,000 รายการนะเชื่อบริษัท เชื่อสินค้า มีใครไม่เชื่อสินค้าบ้างคะเราใช้กันอยู่ทุกวันกาแฟอร่อยไหมคะพี่ลัง
แซ่บ
อร่อยค่ะ
นะ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
กินประจำไหมคะ
ไม่ได้กินยำค่ะ
อ่ะแล้วไม่กินประจำเหรอเห็นกินทุกวัน
กินทุกวันเฉยๆไม่กินประจำค่ะกินทุก
กินว่าทีหลังเลย
วันนี้สองแก้วแล้วเนี่ย
วันเฉยๆ ไม่ได้กินประจำค่ะกินทุกวันค่ะ
วันนี้ ไม่กินประจำมากินทุกวันเลยใช่ไหมวันละแก้ววันสองแก้วป้ากินวันละสองแก้วนะทุกวันเนี้ยเช้าหนึ่งแก้วเที่ยงหนึ่งแก้ว
อ่า
บางทีบางทีแต่ไปกินแต่ไปกินที่ร้านจะชงใส่ที่สองแก้วนะ
บางทีแวะมา
อืม
ใส่น้ำผึ้งใส่น้ำแข็ง
พี่น้องเองก็ไม่เอาเนาะนะคะเชื่อสินค้านะคะสินค้าของเรามีมากกว่าสามหมื่นรายการไม่เชื่อไม่ได้นะคะโดยเฉพาะนะคะเรามีเอ่อสินค้าที่
กระโบะเนี่ย กินหมด
สุดยอดอันดับหนึ่งก็คือหยงเหิง
เหมือนเหมือนนั้นเขาไม่พี่เชื่อเลยไม่เชื่อไม่ได้เลย
นะคะ เชื่อไม่ได้ตังค์นะ
เชื่อไม่ได้ทันเลยพี่ใจ
อ่าเชื่อสินค้านะเชื่อบริษัทเชื่อสินค้า
อืม
เชื่อ upline
แทนก่อนใช่ไหมคะ
คือแผนการตลาดกันเนาะเชื่อแผนการตลาดนะคะ แผนการตลาดก็คือที่เราบอกไป เมื่อกี้นี้นะคะ เชื่อแผนการตลาดนะคะมีใครไม่เชื่อแผนการตลาดบ้างว่าเขาให้เงินเราจริงพี่นักได้เงินเท่าไหร่นะจำได้ปะ
อืม พี่น้ำได้ได้หลักหมื่นแล้วนะหลายเป็นหมื่นกว่าแล้วนะ
หมื่นบาทอะอืม หนูอ่ะหนูก็ได้นะถึงหนูจะไม่ได้คนเดียวแต่ลูกหนูก็ได้ลงรถกันแล้วก็หลายหมื่นอยู่นะ
หลายตังค์อยู่นะหลายหมื่นอยู่
อืมเดี๋ยวลูกได้เดี๋ยวน้องได้เดี๋ยวพี่ได้เดี๋ยว
อืม
เนี่ย
ถ้าใครอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่เข้าไป
รวมกันก็ ไปดู
ที่รหัสตัวเองไปดูที่ bonus balance จะขึ้นมาเลยตั้งแต่เราทำแต่ละปีได้เท่าไหร่
ใช่นะ
ของพี่เธอปีหกห้าได้เยอะมากเลย
ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นกำลังบูม
พี่เธอได้หลายหมื่นอยู่นะเฉพาะทับหนึ่งแกก็ได้ประมาณเกือบสามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่นกว่า
ว่าได้เยอะมันให้แกจะรั่วขนาดนี้อ่ะ
ตอนนั้นใช่
พี่เธอ
ตอนนั้นถ้าทำโปรนี่จะผ่านแล้วเนอะ
ใช่
ตอนนั้นมันยังไม่มีไอ้ super founder founder อะไรพวกนี้
ตอนนั้นยังไม่มีอ่ะตอนนี้ทำง่าย
ใช่ อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยสรุปให้ทีหลังเนาะ
จะล้างยกมือไหมไม่เชื่อ
ตอนพี่วาพูด Key Five Success เสร็จแล้วพี่จะอธิบายให้ฟังทีละหัวข้อ
แล้วก็ สี่นะ เชื่อระบบ
up ว่าอย่าข้ามไปหนู upline
เอา upline ก่อนระบบสุดท้ายเนาะเชื่อ
อืม
upline มีใครไม่เชื่อพี่ดามั่ง
up up แบบนี้ไม่ผ่านนะหนู ขอผ่านขอผ่าน
เชื่อ upline นะคะ เชื่อ upline นะคะ upline ขึ้นตำแหน่งเราก็ขึ้นตามนะคะ เพราะ upline ไม่ทิ้งเราแน่นอนใช่ไหมพี่ดา
ใช่
อืมนะคะบางทีก็ขาดยี่สิบสามสิบหรือร้อยสองร้อยหรือสี่ร้อยพี่ดาก็
ใส่ให้
upline ก็จะให้ตลอดนะคะเชื่อ upline ค่ะว่า upline จะพาเราไป
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ขาดขาดอยู่หก
ถ้า
หนึ่ง
ร้อยอ่ะ
ไปเลยร้อย
ไปยืมหน่อย
ซื้อเองได้ซื้อก่อนนะคะ
ช่วยช่วยได้ก่อนนะ
วันนี้อัพอัพตั้งแต่
เชื่อ upline ค่ะ
อัพเที่ยงแล้วค่ะเนี่ย
นะคะ
เออเออ
ก็อันที่ห้าเชื่อ downline นะคะ downline ก็คือเราอ่ะเป็นได้ทั้ง up เป็นได้ทั้งทั้ง down นะคะถ้าคุณมีลูกทีมเมื่อไหร่คุณก็เป็น
อืม
upline
อืม
นะคะถ้าคุณยังไม่มีลูกทีมคุณมี upline นะคะเราต้องเชื่อ upline ด้วย เราต้องเชื่อ downline ด้วย downline บอกอะไรมาเราก็เชื่อไว้ก่อน
ดาวไลน์ต้องเชื่อมากๆด้วยแน่
อะไรบอกว่าวันนี้มีวันนี้ วันนี้พาไปเปิดใจคนตลาดสามทุ่มกันทุกแมนหน่อยสิ
ได้
ดา downline นี่ต้องเชื่อเชื่อเขามากๆนะ
ได้ ขอให้บอก นะคะ
อ่าถูก
sideline อ่ะไม่ใช่
อ่าก็
downline นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกทีม
อันที่หกทีมนะคะ
ทีมประกอบด้วยอะไรคะ
ทีมประกอบด้วย upline downline แล้วก็ sideline
อืม นี่แหละ นี่แหละ
นะคะ sideline อย่างเราเหมือน sideline
เออ
นะเราก็ไปด้วยกัน
เหมือนละเหมือนเหมือนเราอยู่บ้านแต่เราเราไม่คบข้างบ้านได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เออแล้วนกไม่มีขนบินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นั่นแหละความหมาย
มันก็แสดงตุ้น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 ตรงนี้บน
เออนั่นแหละนั่นไงก็เหมือนถ้าเราวันเนี้ยเราเราเราไม่มีข้างบ้านเราไม่คุย
ตุ้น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 
sideline เรามีแต่เอาแต่ตัวเรา
ตัวเราเราก็ไม่มีใครนะคะ
เนี้ย มันมันจะไม่เกิดคำว่าทีมมันจะไม่เกิดสมานฉันท์บางครั้งอ่ะบ้านอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากพี่พี่ตะวาพี่วาอาจจะขอความช่วยเหลือจากพี่เทืองเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็นทีม
อืม ใช่
อืมเหมือนไก่ไก่นกไม่มีขนมันก็บินได้แล้ว
โหนี่ นี่นี่อันนี้ขอบ่อยอะเบื่อ
เนาะ เอายังไงดีเอายังไงดี
เหนื่อย
เอาไงดี
หนูขออะไรบ้างเนาะหนูก็จำไม่ได้หนูขอเยอะเกิน
ดูอย่างเมื่อวานดูเรียนคนไม่อยากกินเงาะซื้อเงาะเออ
เอ้ยน้องกินแล้วไปแล้วอ่ะนะเออเดี๋ยวเนาะ
อะไร
วันนั้นหนูส่งข้อความไปวันนี้เขาบอกว่ามาไหมมีผลไม้หนูบอกว่าอยากกินเงาะ
แห้งหวานเลยว่ะ เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เจอหมอไปเจอ
เงาะแห้งหวานดีเนาะ
เอออร่อยดีนะที่มาตลาดนะนี่ไงพี่ยังกับถวายพระอยู่วัดบานเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เออแห้งหวานนะ เออ
พี่สารลา
ใหญ่มา
เซสังเซสัง
เลยค่ะ
อืม
เซสังขอกินน้ำแน่
เอ่อ
อ่าต่อต่อว่าทีม
เสื้อทีมนะคะ
จะล้างสลัดจะ
ก็
นี่นี่นี่เมื่อกี้เห็นตรงนี้
ล้างสลัด
เดี๋ยว
มีเงาะขายด้วย
อันเนี้ย
เออเนี่ยเนี่ยหน้าหน้าร้านสยามชัยอ่ะ
เข้าห้องน้ำก่อน
เชื่อระบบ
เนาะ
นี่นี่ไงอยู่ตรงเนี้ย
เออเออเออ
นะคะ
งอแห้ง
เออเออฉันเห็นอยู่
อืม
ตอนนี้เรามีระบบเราต้องเชื่อระบบ ว่าระบบสามารถสร้างเงินให้เราได้ทำเงินให้เราได้นะคะก็คือต้องเชื่อระบบ
อื มอืมเนี่ย อืม
ระบบก็คือเป็นระบบนี่แหละสองเจ็ดห้าสองห้าแปดนี่แหละ
อืม
ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่ต้องไปเรียนรู้หรอกเราต้องเชื่อนะเชื่อว่าเราได้จริงนะคะ
อืม อืม
ข้อสุดท้ายข้อที่แปดนะคะ
เชื่อตัวเรา
เชื่อตัวเองค่ะ